สวัสดีค่ะ พามาชมไผ่นางฟ้าสีหมอกค่ะ นี่เป็น ต้นที่ทางสวนขุดเหง้ามาชำนะคะ ดูลายของเขาค่ะ ลายสวยมาก ไผ่นางฟ้าสีหมอกชุดนี้สมบูรณ์นะคะ เขาแทงหน่อ เริ่มแทงหน่อออกมาเกือบทุกถุงแล้วค่ะ ปลูกโชว์ปลูกประดับสวยงามค่ะ ลำของเขามีความลาย สวยค่ะ ต้นยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ ลายยิ่งชัด ขนาด หน่อของลำใหม่นะคะ ก็ยังมีลาย โผล่ขึ้นมาให้เห็น ลางๆนะคะตัวนี้ เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ท่านใดสนใจหรือมีข้อมูลสอบถามเกี่ยวกับ สายพันธุ์ไผ่หรือต้นไผ่นะคะ ก็ทักเพจเข้ามาได้ ชุดนี้รากสมบูรณ์มากค่ะ รากแน่น รากทะลุถุงออกมาเลยนะคะ ชุดนี้สมบูรณ์พร้อมลงปลูกค่ะ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจเกี่ยวกับต้นพันธุ์ไผ่ค่ะ ติดต่อสอบถามทางสวนเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนครค่ะ แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนค่ะ พี่ๆเพื่อนๆสามารถติดตามได้ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ